กราบสวัสดีครับพวกเรา รายการ YADOMchannel นะฮะโอ้โหมาจากกับเฟสเฟ่นะฮะไปเริ่มด่าน8กันเลยนะฮะ เล่นใหม่นะเนี่ย แม่ง save ไปอยู่นะฮะเดี๋ยวไปด่าน8เลยครับ เยี่ยมด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ย เราคุ้นเครื่องมือแล้วเราได้เปรียบแล้วฮะ Let it go Let it go ไปเลยผ่านอยู่แล้วด่านเนี้ยอย่าดูถูก อย่าได้ดูถูก อย่าได้ดูถูก อย่าได้ดูถูกไป อื้อหืออื้อหืออื้อหือเดี๋ยวกับเฟสเฟ่เดี๋ยวกับเฟสเฟ่ อะไรวะ โอ้ เอาใหม่เลย โอ้ย ก็ด้วยครับมีเสียงรบกวนด้วยนะฮะ มีเสียงรบกวนจากพี่ เพื่อนบ้านอะไรปุ๊บ นะครับ ชนะเนี่ย ผ่านแน่ด่านเนี้ย ได้แล้ว ลอยลอยลอยนี่เล่นเวฟเล่นเวฟ เนี่ยผ่านแล้วเอ้า ไม่มันยากจังวะ โอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว ผิดอีกอ้าว อ้าวแล้วกลับมานี้ทำไมเนี่ย โอ้ย ต้องลงนิดเดียวพอ ปึ๊บปั๊บนี่แล้วก็ขึ้นไป นี่ไง เกมนี้ต้องใช้สมองนิดนึงครับ ไม่ใช้นี่ไม่ได้เลยไม่ใช้นี่หลับ นะครับ Let it go Let it go Not it back anymore <coughs> โอ้ย ควรร้องเพลงไป ผ่านแน่ เล่นเวฟเล่นเวฟ เอา แรงหมดโอ้ ยากจริงว่ะ ด่านเนี้ย ต้องวางแผนใหม่เลย ต้อง นี่ครับ เราไม่ต้องไปตั้งบนปลายสุดครับเรามาตั้งตรงนี้เลยนะฮะ แล้วขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ลงมา ลงมาเลย ได้เหรียญด้วยสงสัยได้อยู่มั้งได้อยู่หรอก นี่รู้เลยไป ดูเป็นไงมาสวย ผ่านอยู่แล้วเอ้ยอย่าแรงหมดดิไปไป ไปเลย ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ผ่านอยู่แล้ว มันเก่งนะ ด่าน9ใหม่ไป ด่าน9อ้าว อู้ เดี๋ยวเราจะลองทำทางนี้ดูนะฮะ นี่ทางนี้ ผ่านแน่นอน ไปดูเลย เนี่ยโอ้ไป เจะ กลับหลังเลยโอ้โหมีเกียร์หลังเลยมันเนี่ย เอาไหมเกียร์ ว่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้ได้ไง หรือทางนี้ ก็ไม่น่าจะได้ อย่างนี้ป่ะวะ ใหญ่ไปป่ะ เอาใหม่กลับไป อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะคุณผู้ชม นะครับ อันดู หรือต่อมานี่ แล้วมันก็จะได้อย่างนี้ ไหนทำดิ ไปแล้วครับโอ้โหรอบ10 บาทนี่ครับรอบนี้ ไม่มีโรลลี่แน่นโอ้ชนไม้ <sighs> อะไรวะ ขึ้นไปไงทีเนี้ยอย่างนี้เหรอ ไม่น่าจะได้ ไปกดแบ็กไปได้กดดู นะครับ อย่างนี้ ลง ขึ้นนี้ได้แน่นอน อ้าวติด โอ้ย อะไรวะมันติดได้ไง แล้วมันจะไปยังไงล่ะทีเนี้ยหรือจะขึ้นอย่างนี้เฮ้ย เป็นไปได้ ขึ้น แล้วเราก็ต่อนี่ไง เป็นไปได้นะ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ อันโดโดด่วนโอ้โห อุ้ย ฮะขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้โอ้ไม่ได้ ไม่ได้เลย อันหนึ่ง เท่านี้แหละประมาณนี้ ไม่ได้โอ้โห เป็นว่าจะเป็นวิศวะไม่เป็นละ สร้างอย่างเงี้ยจะเป็นวิศวะแล้วเราจะสร้างอย่างเงี้ยนะฮะ ได้แล้วฮะได้แล้วได้แน่แน่ แน่แน่ เพ่ ไปแล้วรอบนี้20 บาทครับทางสวิงหน่อยครับระวังนะครับ ระวังด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหขึ้นไปแล้วโอ้บินได้ครับโอ้โหเป็นไงครับโอ้โห โอ้โหเล่นในระนาดกันเลยทีเดียว โหคลิปนี้ แม่ง6 นาทีแล้ว แม่งด่าน2เลยเนี่ยมันต้องมี part ต่อไปแน่เลยวะ ไม่ได้ ต้องเคลียร์แมตช์2ให้มันจบ ไม่ได้ castinggamer นะครับ โอ้ยต้องเคลียร์ด่านนี้ให้จบให้ได้ครับ ไม่งั้นไม่เลิก นะครับ แล้ว เฮ้ยมีวิธีขึ้นอยู่เว้ย เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 เลย ไม่ได้เลย ต้องลง ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย ต้องอย่างนี้ก่อน เอากลับก่อน ทำตรงเอาเชี่ย โอ้ยทำไมมันยากจังวะเนี้ย แล้วนี่มันไม่มีวิศวะทำไมต้องให้กูสร้างเลย ฮะวิศวะโอ้โหชนแน่นอน เอ้ยเอา4เหรียญพอแล้ว โอ้ไม่ต้องเอามาก นี่เรียบร้อย ไปเลย โอ้ รอบนี้ผ่านแน่นอน ขึ้นไป ผ่านแน่นอนเนี่ย เยี่ยม5เหรียญ perfect โอ้โห กว่าจะผ่านด่านนี้ได้มันยากเหลือเกินคุณผู้ชม ด่าน10ละโอ้โหมันจะยากขนาดไหน โอ้โห เอาดีๆง่ายกว่าด่านนี้แล้วกันแหละ ขึ้นครับ ลงครับ ลงนี้ ได้แน่นอนไป ไปเลยไปไป ไปไปโอ้โหแรงอยู่แล้วรถไฟ สวนสนุกเรา นะถูกจ้างมาทุกสารทิศทั่วโลกครับนั่นแหละครับ perfect ไง ไงล่ะยังไม่ตายเลย ไง แล้วนี่มันจะเอายังไงเนี่ยอย่างนี้เหรอ ไม่น่าได้ นี่ไงโอ้โหชนบอลลูน ขึ้นไป ทางขาดไม่เป็นไรมีเสียงรบกวนผมก็บอกแล้วนะ เพราะว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวที่ก็วันนี้แหละ เอ้า ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงได้ละ ลงลงลง เยี่ยมได้แล้วเนี่ยอย่างง่าย ไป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 ลูกพ่อไปไป ไป อ้าว เฮ้ยลอยได้ อู้ยังโหด โห อะไรวะ เคลียร์ stop ทางต่อไม่สมบูรณ์เนี่ย นะครับ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ มันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ รอดแน่นอนครับตอนนี้ ไปเลย ไป จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลไป โอ้โหลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอ้ที่รักอ้าว ค้างเพื่ออะไรวะ ตอบใหม่เลยอะไรวะเนี่ย ไปเลย ต่อทางเนี่ย โอ้ไป รอดอยู่แล้ว โอ้โห ไม่รอดเนี่ยไม่รู้จะทำไงละ นะครับเลิกเล่นเลยครับ ไม่รู้จะทำไงจริงๆครับ ไม่รู้จะทำยังไงมันคนละเพลงแล้วกูก็แต่งเพลงนี้เองนะครับโอ้โหเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยผ่านโอ้โอเค ด่านต่อไปเวลดูน ตา12ขึ้นแน่ ง่ายๆ อย่ามาทำให้ผมเล่นน่ะ อย่ามาทำให้ผมเล่นน่ะง่ายๆอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวได้กลับไปนิดนึงประมาณนี้นะครับ มันต้องเป็นวิศวะนะครับเกมนี้ แล้วก็กลับไปครับ นั่นแหละครับประมาณนี้นะครับไปครับ เรียบร้อยครับ ไม่ผ่านให้มันรู้ไปครับ เฮ้ย กูไม่ได้ให้มึงบินเลยนะเว้ย เฮ้ย ไม่ได้ให้มึงบินเลย อย่าแรงดิ โอ้ จะทำไงดีนะฮะ ทำไงดี เครียดเลยเครียดเลย นี่ไง รอดแน่นอน รอดแน่นอน รอดแน่นอนตานี้เด้อครับ เอ้าคือเป็นจังสี่ล่ะครับ โอ้ย แต่เตียวไปเลย อย่าบินนะเว้ย ไม่เหลือเลย อย่างน้อยก็ได้เหรียญแล้วครับ ไม่ผ่านแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ได้สักเหรียญเห็นไหม มันไม่ได้เหรียญเลย
ออกยังไงครับบอก โอกดตรงไหน
ครับพ่อ
กด X หรือ O
กดโอ
ไปเย็ดเหรอ
อ้าว อย่า อย่า
ใครอยู่นี่
อย่า เดี๋ยวครับบอกแล้วไม่ได้อยู่คนเดียว คลิปนี้ต้องดำเนินต่อไปครับ นะครับ ว่าเพื่อความสนุกคุณผู้ชมเนี่ย จักรวาลก็ เอาให้ลอยไปเลย ให้ลอยไปเลยนะ ได้แล้วตอนนี้ โอ้ ด่วนเลย stop ด่วนเลย3 นาทีแล้วด่านเนี้ย เคลียร์มานี่ เฮ้ยเมื่อกี้กูเล่นมันฮานะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ลอยแน่นอนครับตอนนี้ ลอยไปเลยไป ผ่านอยู่แล้ว เอ้า อะไรวะ อะไรวะนี่ไง น่าจะได้นะครับตอนนี้ ถ้าไม่ได้เนี่ยกูเลิกนะครับ นั่นไงโอ้ กูรู้แล้วเกิดจากอะไรกูรู้แล้ว นี่มึงจะดันทำไมฮะมึงจะดันทำไม นี่กูรู้แล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก นะ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่แดกหรอกเนี่ย จะได้แดกว่ะ มันแบบ นะครับเนี่ย มันจะดันใช่ป่ะนี่ นี่ไง นี่ไง ตัวมันหาเลยเนี่ยตัวมันหาเลย หรือจะให้มันอย่างนี้วะ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ ลอง มันน่าจะเป็นไปได้นะ เป็นไปได้เลยเหรอ เป็นไปได้เลยนะ แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้นะกูจะขึ้นยังไงนะ เลยนะ จะเอาอะไรนะ ก็ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้จะเอายังไง ก็ไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะเอายังไง ทำง่ายๆที่ตัวชาย ได้ กูจะเอาไงเอาอีแม่งหรือจะผ่านไหมฮะ บินได้โอ้โหมีคนชอบมีคนชอบผ่านแน่นอนผ่านแน่นอน ตายเข้าด้วย ฝากลูกเมียเขาด้วย นี่ไง ติดพื้นแน่นอน ไป เอ้า แล้วจะให้กูทำไงจะให้กูทำไง นี่เอาตรงนี้เลยป่ะไม่เอาเหรียญแรกเลยครับไม่เอาเหรียญแรกจริงๆ นะครับไม่เอาเหรียญแรกครับ ต่อเนื่องเลยครับ ไม่เอาเหรียญแรก นั่นไง เฮ้ยรู้แล้ว โอ้โหมีอันนี้กูไม่ใช้ กูลืมมีอันนี้กูไม่ใช้เนี่ย ผมลืมเลยเฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ดูดิ ได้ ก็ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย รู้เลย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ทำไมส่งเสียงรอนี่เหรอ แล้วรออยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยทุย นะครับ ได้แล้วครับผมว่าได้แล้วแหละ นะครับ8 นาทีกว่าแล้ว ไป อย่างนั้น ต้องอย่างนั้นนะครับ ขึ้นครับ นั่นแหละครับ ลงดิครับ ลง ลง นั่นแหละครับ แค่นี้ก็จบครับ ผ่านครับ เห็นปะ มันจะยากอะไรนะ แต่ผมก็ปาไป8 นาทีแล้วเนี่ย ด่านเดียวเนี่ย นะครับ อ้าว เขียนไม่ได้ อ๋อ จะยากอะไรวะ ขึ้นอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย แล้วจะให้ทำไง จะให้ทำไง นี่เหรอ น่าจะอย่างเงี้ย ไป ไปเลย มึงให้แค่นี้ เสียไป1ชีวิตครับ มันก็จะผ่านแล้ว ก็ จะผ่านแล้วนะครับ จะผ่านแล้ว นะครับ ไปเลยครับ ตาย บ้าเปล่า ครับ เดี๋ยวเขาตัดคลิปกูครับ เดี๋ยวมีธุระ ไม่ใช่ ไม่มีธุระครับ คือมีคนทักเฟซมา ตัดคลิปแป๊บนึง มากันต่อครับ อยู่ด่านเดิมครับ นะครับ ก็อยู่ด่านเดิม ด่านเดิม ก็ยังไม่ผ่านสักที นะครับ จะผ่านไหม ตอนนี้ก็อยู่แบบดวงกับเวนที่ทำมา ผ่านแน่ อู้ บ้าหรือเปล่า นี่เอาทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็นี่ไง ไม่เอา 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 เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ ไป จั่วตก นั่นไง กูว่าแล้ว บินได้ด้วย stop มันจะขึ้นเนินไม่ได้ดิ ดูนะ นั่นไง ว่าแล้ว stop นี่ไง ได้ละ ไป ได้แล้วเนี่ย ผมว่าได้แล้วนะ น่าจะได้ละ ได้แล้วแหละ ได้แล้วบ้าอะไรเนี่ย โอ้ ไม่เขียนตรงนี้ไม่ได้ครับ งั้นเราก็ต้องเขียนตรงนี้ดีนะ มันต้องบินได้ครับ มันต้องทำให้รถไฟบินได้ครับ ครั้งแรกของประเทศไทยที่รถไฟจะ เกือบบินได้ โอ้ ทำแบบเดิมครับ แต่ว่าทำทางยาวกว่าเดิม นั่นไง พอทำทางสูงกว่าเดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ เฮ้ย นั่นไง บินได้แล้วเนี่ย ครั้งแรกของคนไทยที่ผมจะพิชิตให้คนไทยตกรางอีก คนไทยตกรางเป็นไปได้ยังไง แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จปะเนี่ย อ่ะ นานแล้วเนี่ย หน้านี้น่าจะได้นะ เร่งสุดขีดอะ โอ้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ยฮะ ไปดิ หล่อไรนะ เย้ ยังงานเลย เอ้า ลืมสร้างสะพานอีกแล้ว โอ้ เมื่อกี้ถ้าสร้างสะพานเลยได้เลยนะ ได้เลยนะ ได้เลย นะจ๊ะ <laughs> มันเป็นชาวใต้เลยนะ นี่ โอ้ ออกอีก เอาออกอีก อ้าว ติดอีก โอ้ย อะไรวะ ได้แล้วเว้ย ไป รถไฟจะไปโคราช นี่ไง ไงล่ะ โอ้โห ทำมา11 นาทีอ่ะ ยังโหดอ่ะ ไม่น่าเลย อาจจะยากกว่า11 นาทีก็ได้นะครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าว มีแค่2เหรียญ ถ้าเราเก็บเหรียญเดียว เราจะได้3เหรียญ เราจะได้ target นะ ถ้าเราเก็บ2เหรียญ เราจะได้ perfect งั้น เก็บเหรียญเดียว นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มากๆ ครับ ไปครับ ถูกไฟแน่เลยวะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ ผ่าน เย้ จบคลิปนี้ เรารู้วิธีจบคลิปนี้แล้วก็ สวัสดีครับ เยี่ยม วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ